นี่เตย
ยังไม่เลิก
สรุปแล้วเขาตักจริง
นี่ไง
บอยเป็นเท่บอยเป็นเท่
ยังไม่จบ ใครเลย เราชอบการที่แก๊งสีชมพูอยู่ข้างหลังเนี่ย ตลอดเวลา
น่ารักมากมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ดูพี่เป้
พี่เป้ พี่เป้
จะยืนทำไมวะ เออแบบนี้แม่นั่นแหละ
อ่ะถ่ายไงก็ถ่ายสวยน้องดิ
ไม่
ได้ ไม่เอาพี่อุ้มน่าลงเหมือนเดิม พี่อุ้มน่าลงพี่อุ้ม
น่ากลัวมากอย่าไปหยอก หลังกระจกเนี่ย ไม่ใช่มันแบบว่าเหมือนเงาไม่ถ่ายก่อนไม่ให้
มึงพูดอย่างนี้อย่างหน้ากูไหม
บอกแม่ทำโปรเจกต์ ไม่ได้มันต้องโปรเจกต์
นอก
ใครจะถ่ายรีบถ่ายเลย
จะกลับนะคะเพราะว่าโดนพ่อแม่เด็กๆโดนพ่อแม่ด่าแล้ว จะมีใครถ่ายอีกไหมจะกลับแล้วนะ เจียว เจียว เจียวพี่ทัชชี่ล่ะ
เขาเป็นชู้กันอยู่
ได้แล้วนะพี่ทัชพี่ทัชพี่ทัช
ขอบคุณมากนะคะ
พี่ทัชชี่
อะไร
พ่อหลังมีพี่ทัชชี่
เฮ้ยมือเขาก็สั่นอยู่แล้วไม่ต้องไปสั่นเลย ไหนมือไม่สั่นมือไม่สั่นก่อน
นี่ลองเขย่าเขย่าจะได้ไม่สั่นไง
แล้วเดี๋ยวดูรูปดิดูรูปดิไหนพี่ให้ชูสองนิ้วชูสองนิ้ว อ๋อวันนี้ไม่สั่นแล้ว
ไม่ล่ะ
มีน้ำไงไม่
ค่ะ
มันไส้ พูดไปเปล่า
เสียงเหมือน
ไม่เอา คืออะไร
นี่
เราอ่ะ
น้ำกระเป๋าใบนี้เหรอที่ไปหาบ้านเอง
ใช่ หนูจะบอกนะ
ไม่ พอไม่ต้องพูดแล้วเราฟังรอบที่100แล้ว เดี๋ยว
หนูว่าไปหา2-3 รอบนะที่บ้านอะ แล้วหนูบอกเอ๊ะมันต้องอยู่เนี่ยแหละเพราะว่าที่บ้านมันหาไม่เจอว่ะแต่หนูไม่กล้าที่หนูบอกหนูไม่กล้าไปค้นบ้านมันไงมันน่าเกลียดใจว่าหนูบอกว่าเออมันอยู่นี่แหละเว้ยเฮ้ยที่เขาบอกว่าเห็นตอนแบบคือเราก็จำได้ว่าเราหยิบจนถึงรถแล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่เห็นอีกเลยแต่ไม่ได้ว่ามันขโมยหรืออะไรแต่แบบ เพราะมันรู้แล้วมันจะขโมยหนูทำไมมันมีตังค์อยู่แล้วแต่ว่าอาจจะลืมไงหนูบอกเฮ้ยจะช่วยหาให้หน่อยมันบอกหาแล้วหาแล้ว
หาแล้วหาดีแล้ว
แล้ววันนั้น
มันเป็นแผน
ในห้องนอนมัน ตรงกลางห้องมี
เราเห็นแล้วมันเดินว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 นแล้วมันก็ดูนู่นดูนี่ดูนู่นดูนี่
แล้วทำเป็นอุ้มหมาเดินนะ
กล้าเดิน
วันนั้นแม่ไม่อยู่ถ้าแม่อยู่ทำน่าเกลียดมากก็เลยทำเป็นอุ้มหมาแล้วก็เอ้ย กล้าแล้วเพื่อนเลย
แล้วมันก็หยุดหยุดกึกหยุดกึก แล้วก็ไม่กล้าไม่กล้า ไม่กล้าไม่กล้า
เฮ้ยของตรงนี้เยอะดิ โอ้โหพี่ทำไมใบแรกที่เปิดเลยอะ เหลืองหน่อยเลย
เสียงดังขึ้นมาอยู่
ได้ไงวะ หลังจากนั้นก็มีรูปรายงานออกมา
เลยไม่รู้จริง
เนี่ยนะห้องสี่เหลี่ยมนะตรงกลางอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้เลย
ไม่เธอคิดว่าเขาขโมยเหรอ
บ้าบ้า เขารู้ว่าเธอหาตั้งใจหามากแล้ว
ของมันเยอะเธอ
ของเยอะ
ของเยอะจริง
ตะกร้าเต็มเลยแต่มีถุงเดียวในตะกร้า เอาเรื่องนี้ดีกว่า
จบแล้วไหมล่ะจบแล้วเรื่องนี้จบแล้ว ไปแล้วนะหลังจากที่เราทอล์กโชว์กันจบนะคะจะมีเรื่องมาเล่าทุกวันทุกวันนะคะ ดีค่ะ
ตอนนี้หมาหาย เดี๋ยวตอนนี้หมาหาย เฮ้ยในจานมัน
จะกินวอก้าเหรอ
กินไม่ลงจริง
น่ารัก
กินไม่ลง
แม่น่ารักแม่น่ารักเหรอ
น่ารักน่ารัก
น่ารักเปล่า
แม่แม่เข้าบ้าน
น่ารักไหมน่ารักไหม นี่วันกล้ามาเลยมาเลยมาเลย เก็บข้อหวย ไป
ไม่เกี่ยวกับหนูใบ้แทงไม่ถูกเลย
แล้วก็แทงกันยับเลย
ไม่หลงว่า
ถ่ายรูปเขาจะถ่ายรูป
ไม่ยอมแทงอายุหลง
นี่ก็ทอล์กโชว์
928อะไรไม่ใช่
ไม่ทัน
ต้องมาเปลี่ยนกล้องมันยังไงก็เบลอร์
ไม่เบอร์
1 2 3 4 1 2 3แม่ไม่เบอร์เลย
นี่ไม่ขยับเลยไม่หายใจเลยยังไม่ขยับเลย
พี่
สงสาร